พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 2 สุขศึกษาและพลศึกษา
ตับ มีลักษณะเป็นกลีบ มีสีน้ำตาลออกแดงคล้ำ ตำแหน่งของตับอยู่บริเวณช่องท้องส่วนบนสุด ค่อนไปทางด้านขวา หน้าที่สำคัญ 1. สร้างน้ำดีเพื่อใช้ในการย่อยอาหาร 2. ขับและกำจัดสารพิษเมื่อสะสมในร่างกายมากเกินไป 3. เก็บสำรองอาหารและสะสมวิตามิน การดูแลรักษา 1. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ไม่มีสารเคมีเจือปน 2. ไม่ดื่มสุราหรือของมึนเมา 3. ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ นักเรียนครับ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ไม่มีสารเคมี จะช่วยบำรุงตับได้นะครับ